สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำมาม่าผัดพริกใบโหระพาค่ะ ค่ะก็จะมีเส้นมาม่าค่ะ หมูสับ ใบโหระพา ซอสหอยนางรม พริกจินดาโขลกกระเทียม จากนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงของมาม่าค่ะ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสน้ำตาล ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้นำเส้นมาม่าลงมาแช่น้ำสักเจ็ดนาทีค่ะ แช่ไว้เจ็ดนาทีค่ะ ค่ะ เด็ดใบโหระพา เด็ดเป็นใบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พริกค่ะ พริกจินดาโขลกกับกระเทียมนะคะ ใส่หมูค่ะ เติมน้ำสักเล็กน้อย ปรุงเครื่องค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรสมาม่า ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ จากนั้นใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ ใส่โหระพาค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ มาม่าผัดพริกใบโหระพา ตักเสิร์ฟค่ะ มาม่าผัดพริกใบโหระพาหมูสับ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ